สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี สี่สิบแปด ไม่ตรวจไม่ต้องผวงกันด้วยนะครับผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่ต้องอ่านเร็วๆครับเพราะอ่านจะช้าความหมายจะเปลี่ยนฮะ เป็นรายการที่เอาสาระความรู้จากโซเชียลจากทุกที่ทุกทั่วทุกโลกครับมานั่งอ่านมานั่งชมแล้วก็มานั่งรู้ว่าเฮ้ยสาระอันเนี้ยไปใช้ในชีวิตจริงอย่างไรนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันพฤหัสแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลย ชูมากปุ๊บนิ้วหายต้องระวังนิดนึงฮะ เออสุดยอดครับ บริษัท สาม เอ็ม ประกาศเองด้านสีเหลืองไม่ได้ใช้ล้างจาน ฮะ นี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ เอาละฮะเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆแล้วก็เนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับเป็นเกร็ดความรู้ได้อย่างไรด้วยครับไป เอาละครับผมเปิดโลกของจริงครับ สาม เอ็ม ครับยืนยันด้วยตัวเองครับด้านสีเหลืองไม่ได้เอาไว้ล้างจานครับแต่ช่วยทำให้สร้างฟองได้มากขึ้นครับตอนล้างจานเท่านั้นครับเอาตรงไหมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยเออ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวนี้เขาพูดถึงอะไรยังไงบ้างครับไป สาม เอ็ม เปิดเผยความลับในรายการทีวีของญี่ปุ่นนะครับฟองน้ำด้านสีเหลืองนะครับไม่ได้มีไว้ล้างจานครับแต่สร้างมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ฟองน้ำล้างจานครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกด้านความสะอาดครับที่ต้องมีติดไว้ในครัวนะครับโดยปกติจะออกแบบมีให้สองด้านนะครับคือด้านหนึ่งมีเส้นใยสีเขียวนะครับและอีกด้านหนึ่งเป็นฟองน้ำสีเหลืองนะครับหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าสามารถใช้ทำความสะอาดได้ทั้งสองด้านนะครับ เออผมเนี่ยแหละอย่างน้อยหนึ่งคนจนกระทั่งไม่นานมานี้นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง สาม เอ็ม นะครับได้ออกมาเปิดเผยในรายการทีวีของญี่ปุ่นนะครับว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของฟองน้ำด้านสีเหลืองครับไม่ได้มีไว้เพื่อทำความสะอาดครับแต่มีไว้ช่วยสร้างฟองให้กับน้ำยาล้างจานนะครับ โดย สาม เอ็ม นะครับได้แจ้งว่านะครับฟองน้ำล้างจานด้านสีเหลืองครับถูกออกแบบมาให้เปียกเมื่อล้างจานครับและบีบน้ำยาล้างจานใส่แล้วถูทำให้เกิดฟองนะครับและทำความสะอาดด้วยด้านสีเขียวนะครับที่มีกากใยช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ แต่หากว่านะครับใช้ฟองน้ำด้านสีเหลืองนะครับจึงมักขจัดคราบสกปรกได้ยากครับเนื่องจากฟองน้ำสีเหลืองทำมาจากโพลียูรีเทนนะครับซึ่งมีรูพรุนมากครับทำให้มันไม่สามารถทำความสะอาดได้ดีเท่ากับด้านที่เป็นใยขัดสีเขียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบริษัท สาม เอ็ม ครับยังแนะนำว่าควรเปลี่ยนฟองน้ำล้างจานทุกเดือนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับ แม้ว่าหน้าที่หลักของฟองน้ำด้านสีเหลืองครับคือการช่วยทำให้เกิดฟองนะครับแต่หน้าที่หรือประโยชน์ของการทำความสะอาดภาชนะที่บอบบางนะครับหรือกระทะที่เคลือบเชฟลอนก็ยังใช้ด้านสีเหลืองได้เช่นเดียวกันนะครับ พยาบาลแนะนำเองกินปลาชนิดนี้และฉลาดขึ้นพยาบาลแนะนำทำให้ลูกกินก่อนสอบสองสัปดาห์เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆแล้วก็เนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงและมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับไป ที่ไต้หวันนะครับพยาบาลมาแนะนำปลาที่กินแล้วทำให้ฉลาดขึ้นนะครับทำให้ลูกๆกินก่อนสอบสองสัปดาห์นะครับนั่นคือปลาแมคเคอเรลนะครับแล้วก็ปลาซาดีนนะครับเพราะมีสารโอเมก้าสามนะครับทำให้ความจำและความเข้าใจดีขึ้นครับสงสัยต้องหากินก่อนเลยนะครับเนี่ย โหแล้วแบบด้วยประเทศไต้หวันคือเขาเป็นเกาะนะครับเดี๋ยวประเทศไทยอาจจะต้องใช้วิธีอื่นครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้พูดถึงอะไรยังไงบ้างครับปาพยาบาลชาวไต้หวันยกงานวิจัยเผยกินปลาชนิดหนึ่งแล้วฉลาดขึ้นทำให้ลูกๆรับประทานก่อนสอบสองสัปดาห์ได้ผลสุดจึ้งและอึ้งมากครับ เอาละครับเป็นความหวังของหลายๆคนใครที่เป็นพ่อแม่นะครับอยากให้ลูกๆเก่งขึ้นตั้งแต่เด็กนะครับและเรียนเก่งทุกวิชานะครับแล้วกินอะไรทำให้ลูกฉลาดขึ้นดีนะครับ และเมื่อเร็วๆนี้นะครับพยาบาลคนดังของไต้หวันนะครับได้ออกมาแนะนำให้พ่อแม่และผู้ปกครองทำเมนูจากปลาชนิดหนึ่งนะครับซึ่งทำให้สามารถช่วยเด็กๆฉลาดขึ้นได้นะครับจากงานวิจัยต่างประเทศพบว่าทำให้เด็กที่กินปลาชนิดนี้ช่วงก่อนสอบสองสัปดาห์นะครับทำให้เด็กมีความเข้าใจและความจำที่ดีขึ้นนะครับ โดยฐานตุนซีนะครับพยาบาลจากแผนกพิษวิทยาคลินิกครับโรงพยาบาลฉันเกิงหลินโฉนะครับกล่าวว่าใครๆก็ต่างต้องการกรดไขมันโอเมก้าสามครับแต่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์ได้ด้วยตัวเองนะครับ และซึ่งพบว่านะครับปลาที่มีปริมาณโอเมก้าสามมากที่สุดครับได้แก่ปลาแมคเคอเรลนะครับและปลาซาดีนะครับจากงานวิจัยในต่างประเทศหลายๆ ครั้งนะครับเด็กๆครับได้รับอนุญาตให้กินปลาสองสัปดาห์ก่อนสอบนะครับและพบว่าความเข้าใจและความจำดีขึ้น แต่เธอก็ยังคิดว่างานวิจัยครั้งนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับเธอตั้งคำถามว่าทำไมต้องรอกินก่อนช่วงสอบจะทำให้เด็กกินปลาและทำไมไม่กินปลาเป็นประจำล่ะ อ๋อ โดยฐานตุนซีนะครับแนะนำให้ใส่ปลาไว้ในเมนูอาหารประจำวันนะครับเนื่องจากงานวิจัยหลายชิ้นครับชี้ให้เห็นว่านะครับการรับประทานปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะครับสามารถป้องกันโรคต่างๆได้หลายชนิดครับรวมถึงโรคซึมเศร้าด้วยนะครับโอ้ ดังนั้นครับควรรับประทานปลาขนาดเล็กครับเช่นปลาซาดีนปลาทูปลาอินทรีและปลาหลดนะครับเป็นประจำปลาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับสามารถวางอยู่ในจานได้ทั้งตัวนะครับว้าวว้าวว้าวและในทางกลับกันนะครับไม่แนะนำให้รับประทานปลาขนาดใหญ่ครับเช่นปลาทูน่าครับปลาหมึกปลากระโทงดาบครับปลาฉลามครับเนื่องจากมีปริมาณสารปลอดสูงนะครับการกินมากเกินไปอาจส่งผลต่อสมองทำให้ความฉลาดลดลงได้นะครับโอ้ และนอกจากนี้นะครับฐานตุนซีนะครับยังแนะนำว่าปลาแมคเคอเรลสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายเมนูครับและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายอาทิเช่นนะครับปลาแมคเคอเรลกับขิงนะครับช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะครับช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและบำรุงเลือดนะครับปลาแมคเคอเรลกับมะเขือเทศนะครับจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีและกำจัดสารอนุมูลอิสระนะครับ ปลาแมคเคอเรลกับหอมใหญ่นะครับช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดนะครับลดความดันโลหิตและลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับ และปลาแมคเคอเรลกับงานะครับโดยเฉพาะงาขาวนะครับจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและชะลอความแก่ครับและงาขาวยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วยนะครับโอ้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเนี่ย เป็นมะเร็งทั้งครอบครัวนะครับครอบครัวสามชีวิตนะครับป่วยเป็นมะเร็งตับนะครับลูกก็ไม่รอดนะครับแพทย์ชี้ครับนักฆ่าคือสิ่งที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวเต็มๆหรือเรื่องราวย่อๆนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างครับไปเอาละเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่จีนนะครับครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนะครับได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นมะเร็งตับนะครับทั้งที่ไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่เพราะสาเหตุพวกเขานะครับกินถั่วขึ้นรานะครับผักใบเขียวที่ทิ้งไว้ในตู้เย็นข้ามคืนครับและเห็ดหูหนูที่แช่น้ำเป็นเวลานานครับจนขึ้นราครับแต่ก็ยังกินต่อไปเพราะเสียดายครับเอาละฮะเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่า รู้หรือไม่ว่านะครับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับน้อยคนที่จะให้ความสนใจเมื่อเก็บอาหารในตู้เย็นครับสามารถนำไปสู่โรคมะเร็งและโรคอันตรายอื่นๆได้อีกมากมายนะครับดังเช่นกรณีของคุณหลินนะครับวงเล็บนามสมมตินะครับอายุสี่สิบกว่าปีนะครับอาศัยอยู่ที่เมืองเหลียวหนิงนะครับประเทศจีนรู้สึกตกใจอย่างมากครับเมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับนะครับหลังจากไปพบแพทย์ผิวหนังครับและสิ่งที่เลวร้ายไปยิ่งกว่านั้นครับเมื่อสมาชิกที่เหลืออีกสองคนในครอบครัวนะครับคือภรรยาและลูกของเขานะครับก็เผชิญกับโรคร้ายนี้พร้อมกันครับเพียงเพราะความผิดพลาดในการเก็บอาหารในตู้เย็นนะครับ โดยคุณหลินเล่าว่านะครับเขาสังเกตได้ว่าผิวหนังบนร่างกายตัวเองเป็นสีเหลืองครับมีอาการคันรวมถึงรอยจุดแดงๆจำนวนมากนะครับภรรยาและลูกชายของเขาก็มีอาการคล้ายๆกันครับแต่อาการจะเบากว่านะครับทั้งครอบครัวนะครับจึงคิดว่าน้ำประปาในอพาร์ตเมนต์อาจจะมีปัญหาครับซึ่งผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถหาบ้านเช่าใหม่ที่เหมาะสมได้นะครับดังนั้นครับจึงทำได้เพียงซื้อยามาทาเท่านั้นเองนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลมากนะก็ตามนะครับ และเนื่องจากนะครับงานของคุณหลินครับต้องพบปะลูกค้าจำนวนมากนะครับภรรยาจึงแนะนำให้เขาไปพบแพทย์ผิวหนังก่อนโดยไม่คาดว่าหลังจากแพทย์ตรวจเขาแล้วนะครับจู่ๆเขาก็ย้ายไปแผนกตับอ่อนทันทีนะครับก่อนที่จะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจและจึงทราบผลว่าเป็นมะเร็งตับระยะที่สามครับฮะ คุณหลินครับรู้สึกประหลาดใจอย่างมากนะครับเขาไม่สูบบุหรี่และไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์นะครับจนกระทั่งแพทย์ถามเกี่ยวกับพฤติกรรมในการกินของเขานะครับจึงพบว่านะครับนักฆ่าสามรายครับที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ในตู้เย็นครับได้แก่ถั่วขึ้นรานะครับผักใบเขียวที่ทิ้งไว้ข้ามคืนครับและเห็ดหูหนูแช่น้ำเป็นเวลานานนะครับ ปรากฏว่านะครับครอบครัวคุณหลินครับมักมีนิสัยชอบทำอาหารล่วงหน้าไว้ตอนกลางคืนครับโดยแช่ตู้เย็นเอาไว้ครับแล้วค่อยหยิบไปทานอาหารในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับอีกทั้งอาหารที่เหลือครับรวมถึงผักใบเขียวมักจะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ในความเย็นเสมอนะครับเพื่อรับประทานให้ได้ภายใน สองถึงสาม วันนะครับเว้นแต่จะมีกลิ่นเหม็นแล้วจึงโยนทิ้งไปนะครับซึ่งการแช่ผักไว้ค้างคืนในตู้เย็นนะครับจะผลิตและเพิ่มสารอันตรายที่เรียกว่าไนไตรนะครับโอ้โหโดยแพทย์กล่าวไว้ว่านะครับแม้ปริมาณไนไตรถึงจะดูไม่อันตรายครับแต่หากรับประทานผักที่ค้างคืนที่เป็นประจำครับค่อยๆสะสมและเป็นอันตรายต่อสุขภาพในที่สุดนะครับเพราะเมื่อไนไตรเข้าสู่ร่างกายแล้วครับจะรวมตัวกับโปรตีนครับทำให้เป็นไนโตรซามีนนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อตับเป็นอย่างมากนะครับฮะ และเมื่อเวลาผ่านไปครับจะลดการทำงานของตับครับทำลายเซลล์ตับและในระยะยาวนะครับเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งตับครับ ไม่ต้องพูดถึงวิตามินและโฟเลตในผักใบเขียวนะครับที่มีความไวต่ออุณหภูมิเช่นเดียวกันนะครับเมื่อนำไปอุ่นซ้ำสองครั้งครับสารเหล่านี้จะถูกทำลายและสร้างพิษซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพตับและระบบย่อยอาหารเช่นเดียวกันนะครับ โอ้เพิ่งรู้เนี่ย และไม่เพียงเท่านั้นนะครับภรรยาคุณหลินครับมักทำอาหารจากเห็ดหูหนูนะครับเพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพครับแต่เนื่องจากชีวิตประจำวันที่ยุ่งเป็นทุนเดิมนะครับเธอมักจะนำเห็ดไปแช่น้ำปริมาณมากครับในแต่ละครั้งหรือแค่ลงน้ำในภาชนะที่ปิดสนิทและเก็บไว้ในตู้เย็นครับเพื่อสามารถหยิบใช้ได้ทันตามที่ต้องการนะครับ เห็ดหูหนูแห้งนั้นไม่เป็นพิษนะครับแต่หากแช่ไว้นานเกินนะครับโดยเฉพาะนานกว่าแปดชั่วโมงครับหรือข้ามคืนครับเห็ดพวกนี้จะเสื่อมสภาพได้ง่ายครับและเกิดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายครับเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์สารพิษให้ก่อให้เกิดพิษนะครับฮะรวมถึงสารพิษที่ทำลายตับครับและสารก่อมะเร็งชั้นนำที่ ดับเบิลยู ที โอ เตือนอย่างอะฟลาท็อกซินนะครับโว้และอะฟลาท็อกซินนะครับยังพบได้ง่ายในถั่วที่ครอบครัวคุณหลินเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นเวลานานนะครับเนื่องจากการเงินของครอบครัวเขาไม่ค่อยจะมีมากนักนะครับแต่ยังต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีครับจึงซื้อถั่วทุกชนิดครับทั้งวอลนัททั้งอัลมอนด์และเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วเอาเข้าตู้เย็นเพื่อจะนำมากินทีละน้อยนะครับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นและติดเชื้อง่ายทำให้ถั่วเปลี่ยนรสชาติอย่างรวดเร็วครับแม้กระทั่งมีเชื้อราเกิดขึ้นด้วยนะครับแต่เพราะเสียดายครับกับเงินที่เสียไปจึงไม่กล้าทิ้งมันและกินต่อไปครับ ฮะ และเมื่อแพทย์ครับได้ยินว่าคุณหลินและภรรยาและลูกมีวิถีชีวิตอาการคล้ายๆกันนะครับแพทย์จึงขอให้ทั้งสองคนมาตรวจที่โรงพยาบาลทันทีก่อนทราบผลว่าเป็นมะเร็งตับเช่นเดียวกันนะครับทั้งสามคนรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งมากๆนะครับแต่ตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วครับดังนั้นพวกเขาต้องแบ่งปันเรื่องราวของตนครับเพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยให้กับผู้อื่นอย่าปล่อยให้ความผิดพลาดในการประหยัดเงินขาดความรู้และมองว่าตู้เย็นเป็นเครื่องเก็บอาหารนำความเจ็บป่วยมาสู่ร่างกายคุณนะครับดูแลคนที่คุณรักด้วยการดูแล สิ่งเล็กๆในตู้เย็นก็พอแล้วครับ เอาละฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ผมว่าเป็นเรื่องราวสุขภาพที่จุใจมากๆนะครับใครที่กำลังเจอหรือเหตุการณ์นี้อยู่ก็ขอให้ปลอดภัยในเหตุการณ์นั้นแล้วก็อยากให้ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยแล้วก็อย่าลืมครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละฮะพรุ่งนี้มีคอนเทนต์ reaction นะครับมารอดูมารอชมกันได้ครับขอบคุณทุกคนด้วย